ชื่อเรื่อง ปุกปุย ผจญภัยในป่าตะเกียงเรืองแสง สวัสดีเด็กๆทุกคน วันนี้เรามีนิทานสนุก ตื่นเต้น และเต็มไปด้วยสีสันมาเล่าให้ฟังกันค่ะ นิทานเรื่องนี้จะพาเด็กๆ ไปผจญภัยในป่ามหัศจรรย์ ที่ทุกอย่างส่องแสงระยิบระยับ พร้อมเรียนรู้เรื่องความกล้า ความคิดสร้างสรรค์ และการช่วยเหลือกัน พร้อมแล้ว ออกเดินทางไปพร้อมกับปุกปุยกันเลยค่ะ การละครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเงียบสงบ มีเด็กชายผมฟูหน้าใส ชื่อว่า ปุกปุย ปุกปุยเป็นเด็กที่รักการสำรวจมาก ไม่ว่าจะเป็นสวนหลังบ้าน ต้นไม้ใหญ่ หรือทางลับที่เขาจินตนาการขึ้นมาเอง เขามักจะถือสมุดเล็กๆ ไว้จดสิ่งที่ค้นพบในแต่ละวันเสมอ เย็นวันหนึ่ง ปุกปุยเดินเล่นในป่าหลังบ้าน เขาเห็นแสงสีทองแวบๆ อยู่หลังพุ่มไม้ นั่นอะไรนะ เขาเดินตามไปช้าๆ แล้วก็พบตะเกียงสีทองตั้งอยู่บนหินใหญ่ ปุกปุยหยิบมันขึ้นมา และปัดฝุ่นเบาๆ ทันใดนั้น ฟู่ ตะเกียงส่องแสงสีทองพุ่งขึ้นฟ้า ป่ารอบตัวเขาก็เปลี่ยนไปอย่างน่าอัศจรรย์ ต้นไม้ส่องแสงระยิบระยับ ใบไม้เปลี่ยนเป็นสีรุ้ง หญ้าใต้เท้ามีประกายเหมือนดาว ปุกปุยตาโต ว้าว นี่มันป่าตะเกียงเรืองแสง ขณะที่ปุกปุยกำลังตะลึง เขาได้ยินเสียงเบาๆอืมทำไมมันเงียบจังเลย เขามองขึ้นไปบนกิ่งไม้ ก็เห็น แสงแก้ว ผีเสื้อเรืองแสงกำลังกอดปีกตัวเองด้วยความกลัว เราไม่ชอบความเงียบเลย มันทำให้เราใจสั่น ปุกปุยนั่งลงและคิด ถ้าเงียบเกินไป เราก็สร้างเสียงอ่อนๆ ให้แสงแก้วไม่เหงาได้นี่นา เขาใช้ตะเกียงแตะลงบนใบไม้ ใบไม้ก็เปล่งเสียงดนตรีเบาๆ ติ้ง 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 แสงแก้วยิ้มทันที เสียงแบบนี้ทำให้เราสบายใจ ขอบคุณนะปุกปุย ปุกปุยเดินต่อไป ได้ยินเสียงรัวๆจากพุ่มไม้ มืดจัง มืดจังเลย เขาเห็นจุ๋งจิ๋งกระรอกสีม่วงตัวน้อยสั่นตัวงอ ปุกปุยถือหน้าตะเกียงขึ้น โฟลแสงจากตะเกียงทำให้พื้นที่มืดๆกลายเป็นแสงสีทองพริบๆ ไม่ต้องกลัวนะจุ๋งจิ๋ง แสงอยู่ตรงนี้แล้ว จุ๋งจิ๋งหายใจเข้าแล้วยิ้ม ปุกปุยใจดีจัง เราไม่กลัวแล้ว ปุกปุยเดินไปลึกขึ้นเรื่อยๆ แล้วพบ ตุ๊บแต๊บ หิ่งห้อยตัวอ้วนกลมที่พยายามจะบิน แต่บินได้แค่แป๊บเดียวก็หล่นลงพื้น เราบินไม่เก่งเลย อยากช่วยให้ป่าเรืองแสง แต่พอเราบินก็หล่นทุกที ปุกปุยคิดก่อนจะพูด ถ้าบินสูงไม่ได้ เราก็บินแบบใกล้ๆดินก็ได้นี่ เขาใช้ตะเกียงวาดลายแสงเป็นเส้นทางโค้งๆไปตามพื้น ตุ๊บแต๊บลองบินต่ำๆไปตามแสงนั้น และสำเร็จ เย่ เราก็ช่วยป่าได้เหมือนกัน เมื่อทั้งสามช่วยกัน ป่าตะเกียงเรืองแสงก็ส่องสว่างที่สุดเท่าที่เคยเป็น ท้องฟ้าเต็มไปด้วยประกาย เสียงหัวเราะดังทั่วป่า และแสงจากตะเกียงก็ส่องแรงขึ้นและพูดว่า ปุกปุย เจ้ามีหัวใจที่อ่อนโยนและกล้าหาญ ถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้ว แสงสีทองวาบขึ้น ปุกปุยกลับมาที่ป่าหลังบ้าน ทุกอย่างกลับเป็นปกติ แต่หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่น ปุกปุยมองฟ้าแล้วยิ้ม เพียงช่วยเล็กน้อยก็ทำให้โลกสว่างขึ้นได้จริงๆ จบตอนค่ะ